สวัสดีครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมพรานเล็กนะครับผม วันนี้พรานเล็กมาใส่เบ็ดพามาใส่เบ็ดปลาไหลนะครับผม
มา
ก็คอยติดตามรับชมผลงานนะครับ ก็หมายที่พรานเล็กจะมาใส่ก็จะเป็นหมายคลองน้ำไหลนะครับผม มันจะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม
เนี่ยตามเนี่ยมึงจกข้างๆไอ้เป็นโพรงไหม
คอยติดตามรับชมนะครับ เราก็จะใส่ยาวไปจนสุดป่ายูคานู่นเลยนะครับผม เป็นคลองไหลยาวไปเลยนะครับผม ดูว่าทีมงานเริ่มใส่แล้วนะครับผมทีมงาน ทีมงานของเราวันนี้มาสามคนนะครับผม มีนพลแล้วก็ นาสมยศนะครับผม ก็ขอติดตามรับชมผลงานนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพรานเล็กเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรานเล็กด้วยนะครับผม ไปครับผมติดตามผลงานครับผม นี่ครับเมื่อกี้ผม <coughs> นั่งล้วงลงไปแถวนี้ดูนะครับ หน้าดินแก่นๆ เจอรูเบลเริ่มเลยครับพี่น้อง นาสมยศโยน เหยื่อมาให้นะครับ โอ้ยรูเท่าแขนนะตะพล
ยัดเลย เอาไม้ก็ได้เล็ก
ไม่ต้องไม้หรอกมือนี่แหละ รูใหญ่มากครับพี่น้อง ใหญ่จริง นี่นะ เดี๋ยวผมจะทำหมายไว้นะหมายที่เป็นรูนะครับผม ผมจะหักไว้นะ นี่นะครับผม ติดตามรับชมกันครับ
กินยาเน่า โอ้หมานไม่หมานเดี๋ยวลุ้นกัน
มีตัวแล้วค่อยว่ากัน
เออ นี่ครับวิธีการใส่ก็ใส่อย่างเงี้ย ทำไมคน ทำไมถามว่าทำไมต้องนอนใส่ เพราะน้ำลึกนะครับถ้านั่งใส่ไม่ได้เดี๋ยวหัวสัก ต้องนอนใส่ครับ ไปเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ตายว่าปลาไหล
เนี่ยครับฝั่งนี้ เอายศ
นี่นะครับเราใส่สุดสุดแค่ ตรงนี้นะครับผมพุ่มนี้นะ เดี๋ยวแล้วตอนนี้เราจะ เดินเลาะเลาะเดินดูเบ็ดกลับไปเลยนะครับผม
เผื่อได้ครับ
เผื่อจะมีตัวให้เราได้ชมกัน ก็เดินมาเป็นเกือบเกือบกิโลนึงอะครับผม
แล้วลูกมันจะเดินแรง ค่อยเดินไป พาลูกชายมา
จะหมานไหมครับผม
พาลูกชายมาดูวิชานะครับวิชาหาอยู่หากินเลย
เป็นคลองแบบนี้เลยนะครับที่เราใส่คลองน้ำไหล
อาจจะใส่ไม่เหมือน พวกเซียนทั่วไปนะครับ มันจะมากินเร็วกันนั่นเหรอ
ไม่น่าจะมากินไหวแล้ว
อืมครับ
มาแล้วครับผมเพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้
เก่งนะครับ
สายตึงแล้วครับผม
แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ
อ่ะพี่พล
เดี๋ยวผมขอเช็คเช็คสายดูก่อน
เป็นพลเขาเช็คหมายเอ้เช็คเช็คเชือกดูครับผม
โอ้พาไปพันมากพี่น้อง สงสัยจะพาไปพันหรือ เหยื่อเบิด
โอ้โหเหยื่อหมดน่าเป็นหอยปูหรือเปล่า
ไม่นะเป็นปลาน้อยเหรอครับ
อืมพลาดแล้วครับผม
อืม
นักเรียนเหยื่อ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเมื่อกี้สายตึง เป็นหนึ่งสายนะครับผม โอ้หน้าตัวนี้น่าจะเป็นรูเก่าอ่ะแต่พ้น แต่ก็เผื่อติด หมายน้ำไหลนะครับ เข่งบอเข่งบอตึงบอตึงบอสายตึงบอ ตัวนี้ก็ยังไม่ตึง ตัวนี้ก็ยังบ่ตึง เออใช่อ้าว อีพ้นตึงเว้ย
นี่ก็บอกว่าที่ป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตึงครับตัวนี้ตึงครับ
นี่อันนี้รู เนี่ยรูมันอยู่เนี่ยเนี่ย
สายตึงนะครับผม อ้าวอ้าวอ้าวอยู่อยู่ครับผมอยู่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 
โอ้อยู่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  อยู่อยู่ น่าจะเป็นปลานะครับ
ดึงคืนนะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ดึงคืน ปลาหรือเปล่า
น่าจะปลาปลา
ปลาอะไรพี่
ปลาดุกครับ
โอ้ปลาดุกโอ้ปลาดุกงามครับผม
เหลืองหุยหุยครับ
อ้าวหนึ่งแต้มครับผม
เหลืองหุยหุยครับ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มโอ้อ้วนตึบเลยครับผม
ยอด
ไอ้เล็ก
ดูดิ
เล็ก อันนี้เองถือถือเลยเล็ก
โอ้ อ้วนตับ
ถือเอาใส่ปาก
เออ
อ้าวหมานแล้วครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับใส่
มาครับ
หนึ่งแต้มแล้วครับผม ปลาก็จะเอาผักก็จะเอาครับผมดูยอดผักกูดโอ้สวยมาก
ไม่เอาได้ไงยอดยอดใหญ่ขนาดนี้ บานเลยนะนะแหวกดูดีๆนะครับ
ดูครับผมอืมผักกูด ไว้ผัดน้ำมันหอยนะครับผม
ลองดูดิ พาไปพันแล้วนะ เดี๋ยวปลดก่อน
หลังที่สองที่ตึงนะครับผมสายตึงครับผม
แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับดูเดี๋ยวไล่ดูสายดูก่อน โอ้โหเข้าไปไหนเนี่ย
เยอะ
พาไปไหนเนี่ย โอ้ยช่อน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 ครับช่อน
ปลาไหล
ช่อนครับโดนตัวแล้ว ตัวโตอยู่ครับ ช่อนครับพี่น้อง
โอ้โหใสงามเลย
โอ้โหแล้วพาไปพันยังไงเนี่ย โอ้โหสายพาไปพัน
ดึงดึงไอ้นี่ก่อนดิ มันมันกลืนนะ
เออคืน
กลืนไม่เป็นไรหรอกดึงสายออกเอาเชือกมาตัดเอ๊ะ
มีดมีดไปชี้ชี้ไปพ่อ
มีดมีด เอ
น้อง้
ย ใส่ป่นใส่ป่น
ว้าย
สองแต้มแล้วครับ
นะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เบ็ดแล้วหมดเลย
สองหลังติดเลยครับผมตึงสองหลังติดเลย หลังนี้ก็ตึงครับผม โอ้สายตึงเป๊ะเลยครับผม
เป็นคีเป็น
ไม่ได้ล้วงดูด้วยเมื่อกี้
โอ้โหสายน้อยด้วย
สองแต้มแล้วนะครับผมไอ้นี่สองหลังติดเลย
อุ้ยไปช่อน
ลงดินแล้วขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง โอ้ปลาไหล
นั่นปลาไหลกูบอกว่า
ปลาไหลพี่น้องไม่ลาพี่น้องสู้อยู่ครับ ปลาไหลครับ
เออเห็นหางแล้ว
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เอาได้อยู่นะครับ
เออมาแล้วครับผม
เตรียมมีดมาให้พ่อลูก
ปลาไหลมาแล้วนะครับ
นี่ครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ก็โอเคอยู่ พอได้ต้ม
สวยงามครับผม แต้มที่สามครับ
ดึง
แต่เป็นแต้มแรกของปลาไหลนะครับผมอ้าวมัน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 
เละเลยเละเลย แกะดิ แกะถุง
ตรงนี้
โอ้ยเอาเหยื่อไปกิน ผมยศ
ยืด โอ้โห
เก็บแม่งก็ตักใส่โทรศัพท์
เอาเหยื่อไปพันอีกแล้วครับผม นะครับ เดินแล้วดูไปเรื่อยอีกยาว
ตึงตึง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
ตึงนิดนึง
ตัวนี้มันลึกป่ะ
ตรงนั้นน่ะรูนั่นน่ะ
ดูอ่ะ
เออ
แต่ไม่ตึงว่ะ จะเสียบลงไปไหม
เอาวางไว้เฉยๆ
เอาวางไว้เฉยๆแต่มันแน่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่สายไม่เค็ง
เอารูมันอยู่ตรงนี้ประมาณเนี้ย
อยู่ไหม
อยู่ดิ เออดึงดึงดึงสู้ดึงสู้
เอาเอาเข้ารูครับผมปลาไหลเข้ารูครับ
มันเข้ารู นี่
อุ้ย
เหลืองอุ้ยหุย
ตัวนี้เหลืองอุ้ยหุยครับผม
รูมันเนี่ยเนี่ยข้างเนี่ย
สวยด้วยครับผม
แกะดีครับ
อือหือ
เหลืองหุยหุย
แต้มที่สองครับปลาไหล
มันรู้รู้ข้างกกเนี่ย ที่กูบอกอ่ะ
โอ้โห
เหลืองหุยหุยครับ
สวยงาม อืม
มีมีด เอาที
นั่นน่ะ
ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะใส่
ตอนนี้ตึงสองหลังนะครับ หลังนี้ก็ตึงนะครับผม กลับมาหลังนี้ก็ตึงเดี๋ยวผมเอาหลังนี้ก่อน ดูก่อนว่าจะพันหรืออันนี้โอ้
เน่าอ่ะ
น่าจะพันโอ้ยปลาดุกโอ้โหอย่างงามครับผม
ดูดูด้วยติดไหนติดไหนดูด้วย
ดูเยอะ
โอ้เกินเกิน
ตัวนี้เกินป่ะมัดเบ็ดไหมถ้าเกิน
โอ้ดูปลาดุกอ้วนเหลืองอำลำเลยครับผม อือหือสวยงามครับผมตัวนี้
โอ้ย
มันยาก
ตัวนี้ก็ตึงครับผม
เออ
ตึงแล้วตึงแล้ว
แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ
ตรงนู้นตรงนู้นน่าใส่
เฮ้ยมันดึงลงต่ำยังปะ
สายมันยาวสายเชือกเราอะมันยาว
นั่นน่ะดิ
ไอ้สีขาวยาว
ต้องตามให้ถึงอะ
ถ้าปลาไหลอะอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่ไอ้ตัวนั้นผมว่าน่าจะ
ก็มีได้มีได้มีไม่ได้บ้างนะครับผม แต่ยังดียังได้ลุ้นได้มันครับผม โอ้อืมตัวนี้ก็ตึงครับผม
ติดอันนั้นเมื่อกี้มันดิ้นดึกๆอยู่ มันก็ตุกตึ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 กอยู่ในโอ้ใหม่เพราะยังไงมันก็ต้องกลืนใช่ไหม
อ่าดึงกลับแล้วดึงกลับแล้วดึงกลับแล้ว
ปล่อยมันเลยมันไม่ไปไหนแล้วปลาไหล
ดึงกลับแล้วดึงกลับแล้ว
ลุ้นกันนะครับว่าจะใหญ่หรือไม่ใหญ่
มันดีๆนะมันจะมีรอย
โอ้ไม่ใช่ปลาไหลแล้ว
รอยขาดอยู่นะ
ปลาดุก
ปลาดุกอ่ะ
เออ
โอ้แม่ดึงซะแรงเลยโอ้โหปลาดุก
ดูครับพี่น้อง
โตยังไง <laughs> เออนึกว่าปลาไหลแหมแต่ดีใจหมด
ตัดอย่างเดียวนี่แล้วพ่นผม
เออ
ปลาดุกครับผมตัวที่สามเลยด้วยครับ
เนี่ยไอ้เล็กมันมีรูขาดระวังนะน่ะ น่ะ
ใส่ป่น
นั่นน่ะ
แต่พ้นปลา
ปลาก็จับเลยพานเล็ก
จับไม่ได้ดิมือหนึ่งคือ ถือโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ระวังมันโดนปลาดุก
ไม่ปลาก็พันแล้ววะ
ยังยัง โอ้ย
เฮ้ยปลาดุกเอฟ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 ดีเนี่ย
เหี้ย
มันปักมือ
เออจับได้วะ
ครับป่าระวังระวังมันปักนะหนู
คืนว่าเฮ้ย
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ยผมเกี่ยวให้ให้ตั้งหลายอันทุกคนนะ
มันคืนหมดเลยเว้ย
นี่อีกหนึ่งตัวนะครับผม
คืนเลย
ส่วนมากมันกลืน
คืน
ทุกทีไม่ก็ติดมุมปากนะ
อืม เอา ใส่มา นี่อีกตัวหนึ่งนะครับผม
นี่ครับ โอ
เบ็ดขาดไม่ใช่เหรอ
้
โอ้สายปิ้งอย่างงามเลยครับผม
ไอตัวตัวเบ็ดมันมีไหม มี
ไม่มีอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีทิ้งทิ้งเลย
อาทิตย์ตัดลูก
อาที ตัด โอ้ฝั่งทางนี้ มีแต่สายตึงสายตึงเลยครับปลาดุกเยอะมาก
กระดูกเยอะเกินไป
หมายที่ผมใส่เป็นคลองน้ำไหลนะครับผม
เฮ้ยมาทำไม
ดีแล้ว
แต่เกือบเป็นแดง
ดูหลานน้อยเอามาครับผมอืม
นี่ผ่านน้อยลูกชายครับลูกชาย
ไหนดูดิโหตัวนี้ครึ่งโลได้นะครับผม
อ่า
นี่ ช่อนใหญ่ครับไซส์สวยเลย
มาใส่ใส่
โอเค
กลืนเบ็ดมั้งเนี่ย
คืน
กืน
อ๋อไม่คืนไม่คืน
โอ้ไม่กลืนแล้วมันติดขอบปากหน่อย
อืมอ้วนเต้า
ตอนนั้นหนูจะเข้าในห้องน้ำแล้ว
มันดิ้นเลยป่ะลูก
หนูก็นึกว่าปลาไหล สุดท้ายจับไปมา
โอ้โหถ้าปลาไหลขนาดนี้แล้วบะ
หายเหลือมได้ดี
ตรงนี้เป็นหลังสุดท้ายนะครับ
ไม่
ที่หลานชายน้อยไปเอาปลามานะครับผมปลาช่อนใหญ่ พักเบรกกินข้าวเสร็จเราจะไปเดินเลาะดูอีกรอบนึงนะครับผม พอเที่ยงเที่ยงแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ
ไม่สู้นะมันก็อดแรงให้หนู
ตอนที่เราลงเบ็ดนะไว้ ตอนที่เราลงเบ็ดนะประมาณ เก้าโมงนะครับเราลงเบ็ดเสร็จปุ๊บเราก็เดินเลาะกลับมาดูครับ ผลงานโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ผลงานโดยรวมถือว่าโอเคนะได้ปลาเยอะอยู่นะครับผม นะครับ
ใส่แล้วก็เดินกลับมาเลยเนี่ยครับ ก็พอได้อยู่
มองไม่เห็นเลยต้องเปิดปากถุง
มันตัวใหญ่ขึ้น
ว่าไง
ก็ปลาเป้าหมายเราคือปลาไหลเนาะปลาไหลได้สองตัวนะ
ปวดแขน
ก็ถือว่าโอเคนะครับรอบนี้
สองสามตัวสามตัวครับ
อย่าลืมนะครับผมใส่กันเสร็จปุ๊บแล้วก็ยามกลับมานะครับเออแล้วก็เดินเลาะดูกลับมานะครับ ปลาที่ได้ก็ ปลาช่อนสองนะครับปลาช่อนใหญ่สอง แล้วก็ปลาดุกประมาณ ห้าหกตัวเนาะ
เออไหล
แล้วก็ปลาไหลอีกสองตัวก็เป็นถือว่า เกินเกินเกินความคาดหมายนะครับผม
เนี่ยครับแต่ปลาไหลมันจะอยู่ข้างล่างอาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ
โอ้ยช่อน
พี่น้อง
นี่นะครับผม
เลย
ผลงานรอบเช้าของเรานะครับผม
ตัวบนตัวบนไอตอนนั้นหนูหนูอะ
ไปครับผมค่อยติดตามผลงานรอบเที่ยงครับ
เออมันโผล่ มัน
เราไปจะไปนั่งพักเบรกกันอยู่
พักสัก
มันโผล่
ที่
ชั่วโมงเข้ามาเลาะครับ
อืม
โผล่มัน
ต้นไม้นู้นนะครับผมไปครับผม
มันโผล่หัวขึ้นมาแล้วก็หนูนึกว่าปลาดุก